ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ข่าวร้ายแมนยูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอปัญหาใหญ่ก่อนเปิดฤดูกาล 2025-2026 หลังอองเดโอนาน่าเจ็บแฮมสตริงพัก 6-8 สัปดาห์ อดปรีซีซั่นที่สหรัฐอาจพลาดเกมต้นซีซั่นกุนซืออโมริมเตรียมชั่งใจหานายด่านใหม่เสริมทัพ อองเดโอนาน่าผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะอดลงเฝ้าเสาให้ทีมช่วงปรีซีซั่นหลังบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาตามรายงานจากเทเลกราฟสื่ออังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ 12 กรกฎาคมนายทวารทีมชาติแคเมรูนวัย 29 ปีบาดเจ็บหลังเพิ่งกลับมาฝึกซ้อมที่แคริงตันในสัปดาห์นี้โดยรายงานระบุว่าคงต้องพัก 6-8 สัปดาห์ทำให้จะพลาดช่วยทีมเดินทางไปปรีซีซั่นที่ประเทศสหรัฐรวมทั้งช่วงออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีก จากอาการบาดเจ็บของโอนาน่าทำให้รูเบน อโมริมกุนซือแมนยูกำลังชั่งใจที่จะซื้อนายทวารคนใหม่ก่อนที่จะเริ่มพรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่ที่จะเปิดฉากกลางเดือนสิงหาคมนี้โดยเฉพาะเอมิเลโน มาร์ติเนซจากแอสตันวิลล่าที่เคยมีข่าวมาก่อนน่าจะกลับมาเป็นทางเลือกอีกครั้งก่อนหน้านี้อนาคตของโอนาน่าก็เป็นเครื่องหมายคำถามอยู่แล้วหลังยังทำผลงานได้ไม่ดีตั้งแต่ย้ายมาจากอินเตอร์มิลานด้วยค่าตัว 47 ล้านปอนด์เมื่อปี 2023 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสคว้าตัวจอห์นวิกเตอร์นายทวารบราซิเลียนวัย 29 ปีหลังโบตาโฟโกพร้อมขายที่ค่าฉีกสัญญา 6 ล้านปอนด์ท่ามกลางปัญหาอองเดโอนาน่าบาดเจ็บพลาดปรีซีซั่นโกเผยเมื่อ 12 กรกฎาคมว่าแมนเต็ดมีสิทธิ์ได้ตัววิกเตอร์นายทวารแซมบ้าวัย 29 ปีมาร่วมทีมเนื่องจากโบตาโฟโกพร้อมปล่อยเขาตามค่าฉีกสัญญา 6 ล้านปอนด์แม้ผีแดงจะถูกลือกับเอมิโนมาร์ติเนสจอมเซฟทีมชาติอาร์เจนตินาของสโมสรแอสตันวิลล่าก็ตามสื่อเจ้าดังกล่าวเสริมว่าโบตาโฟโกยินดีเปิดทางให้วิกเตอร์ย้ายไปเฝ้าเสากับถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเนื่องจากพวกเขามีแผนดึงมาเตอุสเมนเดสผู้รักษาประตูชาวบราซิเลียนวัย 26 ปีมาจากทีมแอตเลติโกมิเนโรโดยปัจจุบันเขาเฝ้าเสาให้กับทีมอเมริกามิเนโรภายใต้สัญญายืมตัว ผีปัดฝุ่นแผนล่าดอนนารุม่าเหตุโอนาน่าเดี้ยงหลายวีครายงานจากเทเลกราฟฟุตบอลว่าชื่อของดอนนารุม่ามือหนึ่งทีมชาติอิตาลีถูกโหมกระพือโยกสู่ปีศาจแดงเพราะเดิมสัญญากำลังเข้าปีสุดท้ายอย่างปาร์คเดอะแพรงแบบไร้ความคืบหน้าในการขยายเพิ่มเมื่อบวกกับปัญหาเจ็บของนายด่านวัย 29 ปีส่งผลให้ฝ่ายบริหารยูไนเต็ดอาจต้องพักนโยบายขายก่อนซื้อไว้ก่อนเพื่อสะสางปัญหาเฉพาะหน้าปัจจุบัน GGO ยังร่วมคณะเปแอสเชที่สหรัฐรอเตะชิงคลับเวิลด์คัพ 2025 พบเชลซี 13 กรกฎาคม แล้วจึงได้พักฟื้นต่อเนื่อง 3 สัปดาห์น่าติดตามว่าแมนยูไนเต็ดจะสามารถซื้อใจแข้งดีกรีแชมป์ยูโร 2020 ทีมชาติอิตาลีหรือไม่ แมนยูอย่าช้าเปิดชื่อ 5 โกใหม่แทนโอนาน่าหลังเจ็บยาวพลาดปรีซีซั่น 2025 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเร่งหานายด่านใหม่แทนอองเดโอนาน่าที่บาดเจ็บแฮมสตริงพักยาว พลาดช่วยทีมช่วงปรีซีซั่น 2025 ลิสต์ 5 ผู้รักษาประตูตัวเต็งจากยุโรปและอเมริกาใต้ครบทุกสไตล์ หลังข่าวร้ายของอองเดโอนาน่าที่เจ็บยาวจนหมดสิทธิ์ลงเล่นช่วงปรีซีซั่นแมนยูไนเต็ดก็ต้องรีบขยับทันที โดยมีรายงานว่าปีศาจแดงได้ลิสต์ชื่อผู้รักษาประตูตัวเลือกไว้เรียบร้อยแล้วถึง 5 ราย จากทวีปยุโรปยันอเมริกาใต้ ทั้งมือเก่ามือใหม่และเด็กเก่า พร้อมแย่งโอกาสเสียบเบอร์หนึ่งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดช่วงเปิดซีซั่นใหม่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอปัญหาสำคัญในช่วงปรีซีซั่น 2025 หลังมีรายงานยืนยันว่าอองเดโอนาน่านายทวารมือหนึ่งของทีมได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงระหว่างการฝึกซ้อมและซอแวลต้องพักรักษาตัวหลายสัปดาห์ ซึ่งหมายความว่าเจ้าตัวจะพลาดลงสนามช่วงปรีซีซั่นทั้งหมด และอาจไม่ทันฟิตเต็มร้อยสำหรับเปิดฤดูกาลใหม่ในพรีเมียร์ลีก อาการบาดเจ็บของโอนาน่าทำให้ปีศาจแดงไม่มีทางเลือก นอกจากต้องลงตลาดนักเตะเพื่อหานายประตูคนใหม่ มาช่วยแบ่งเบาภาระในช่วงเวลาสำคัญ โดยเฉพาะช่วงต้นซีซั่นที่แมนยูจะต้องลงเล่นทั้งในลีกและฟุตบอลยุโรป และนี่คือตัวเลือกในลิสต์ผู้รักษาประตูที่แมนยูให้ความสนใจ 1. เอเมโน มาร์ติเนซ แอสตันวิลล่า มือหนึ่งทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์โลก 2022 ถือเป็นเป้าหมายที่มีประสบการณ์สูง และคุ้นเคยกับพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดี อย่างไรก็ดีหากดีลนี้เกิดขึ้นจริงเอมี่บนวัย 32 ปี จะหมดสิทธิ์ลงเฝ้าเสาใน 3 นัดแรกของพรีเมียร์ลีก เนื่องจากติดโทษแบนใบแดงจากเกมส่งท้ายฤดูกาลที่แอสตันวิลล่าแพ้ให้กับแมนเต็ดนั่นเอง 2. มาโก คาเนเซคี อาตาลันตา มือกาวอนาคตไกลวัย 25 ของทีมชาติอิตาลี โชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจในเซเรียอาและถือเป็นเป้าหมายระยะยาวที่น่าจับตามอง ด้วยสไตล์การเล่นแบบ modern keeper ที่คล้ายโอนาน่า 3. จอห์น วิกเตอร์ โบตาโฟโก นายด่านบราซิเลียนวัย 29 เพิ่งผ่านศึกสโมสรโลกมาหมาดๆ พร้อมได้รับคำชมเรื่องปฏิกิริยาที่ยอดเยี่ยม และการยืนตำแหน่งที่แม่นยำ เป็นหนึ่งในโครงการเสริมอนาคตของทีมผีแดง หากทีมต้องการโกที่สามารถเติบโตระยะยาว 4. เซนเน่ ลัมเมน อันเวิร์บ นายทวารเบลเยียมอายุเพียง 23 ปีที่โชว์ฟอร์มเหนียวแน่นในเกมยุโรปและเบลเยียมโปรลีก แม้จะไม่ใช่ชื่อระดับบิ๊กเนมแต่ก็มีศักยภาพเพียงพอสำหรับการแย่งมือหนึ่งในช่วงฉุกเฉิน 5. วานย่า มิลินโควิชซาวิช โตริโน อดีตผู้เล่นเยาวชนของแมนยูที่ปัจจุบันอายุกำลังดี 28 ปี เป็นมือหนึ่งของโตริโนและทีมชาติเซอร์เบีย มีประสบการณ์ในลีกใหญ่และรู้จักสโมสรดีอยู่แล้ว นับเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในแง่การปรับตัวที่รวดเร็ว อาการเจ็บของโอนาน่าไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อแผนการเตรียมทีมเท่านั้น แต่ยังทำให้ตลาดโกของแมนเต็ดที่เคยดูนิ่งๆ กลับมาร้อนแรงอีกครั้ง และด้วยการเริ่มต้นซีซั่นที่รออยู่ไม่ไกล การตัดสินใจครั้งนี้อาจส่งผลต่อทิศทางของทีมตลอดฤดูกาล 2025 ถึง 2026 เนื้อหอมม้าลายร่วมวงแจมล่าแรดเสริมเกมรุกยูเวนตุสกำลังเดินหน้าเต็มตัวในการคว้าตัวมาคัสแรดฟอร์ดกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานข่าวจากสื่อของอังกฤษ ยักษ์ใหญ่จากอิตาลีเร่งแผนเซ็นสัญญากับแรดฟอร์ดหลังเจ้าตัวกลายเป็นแข้งส่วนเกินในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดและถูกปล่อยยืมไปเล่นให้แอสตันวิลล่าเมื่อครึ่งฤดูกาลหลังเมื่อปีที่แล้วโดยทำไป 2 ประตูจาก 10 เกมในพรีเมียร์ลีกแมนยูไนเต็ดตั้งค่าตัวของดาวเตะวัย 27 ปีไว้ราว 40 ล้านปอนด์ ขณะที่บาร์เซโลนาเองก็ให้ความสนใจเช่นกัน และมีข่าวว่าแรดฟอร์ดอยากไปเล่นให้ทีมดังจากลาลิก้ามากกว่า อย่างไรก็ตามเดอะซันแท็บลอยด์ชื่อดังของอังกฤษรายงานว่ายูเวนตุสก็เข้าร่วมวงล่าตัวแรดฟอร์ดด้วย และถึงขั้นใช้คำว่าอยากได้มากๆ แม้ก่อนหน้านี้จะพยายามดึงเจดอนซานโชมาร่วมทีม แต่ติดปัญหาเรื่องค่าเหนื่อยที่สูงเกินไปดูเหมือนว่ากับแรดฟอร์ดสถานการณ์จะยิ่งยากกว่าเพราะเจ้าตัวรับค่าเหนื่อยถึง 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่แม้แต่ม้าลายเองก็ต้องคิดหนัก อีกด้านหนึ่งบาร์เซโลนาก็มีท่าทีจริงจังโดยมีรายงานว่าฮันซี่ฟลิกได้ร้องขอให้บอร์ดบริหารเดินหน้าคว้าตัวแรดฟอร์ดให้ได้ หลังพลาดเป้าหมายอันดับหนึ่งอย่างนิโก้วิลเลียมส์ที่เพิ่งต่อสัญญากับแอตเลติกบิลเบาแม้บาร์ซ่าเคยสนใจหลุยส์ดิอาซของลิเวอร์พูลแต่ก็โดนปฏิเสธไป จึงกลับมาโฟกัสที่แรดฟอร์ดอีกครั้ง โดยเบื้องต้นคาดว่าอาจเป็นดีลแบบยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาด โดยแมนยูไนเต็ดอาจต้องช่วยจ่ายค่าเหนื่อยบางส่วน ตอนนี้คาดว่าทั้งสองสโมสรจะเร่งเจรจากันในช่วงไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เพื่อหาข้อสรุปที่ลงตัวสำหรับทุกฝ่าย เฮเว่นตั้งเป้ากองหน้าจอมถล่มประตูไอเดน เฮเว่นกองหลังอนาคตไกลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมุ่งมั่นที่จะก้าวขึ้นมาเป็นเซนเตอร์ที่ทำประตูจากลูกตั้งเตะให้ได้เยอะที่สุด แข้งวัย 18 ปีย้ายจากอาร์เซนอลมาอยู่กับปีศาจแดงเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยได้โอกาสลงสนามให้ทีมชุดใหญ่ไปแล้ว 6 เกม ซึ่งน่าจะได้ลงสนามมากกว่านี้หากไม่บาดเจ็บที่ข้อเท้าไปเมื่อเดือนมีนาคมด้วยความสูง 6 ฟุต 2 นิ้วทางเฮเว่นตั้งเป้าลงเล่นอย่างสม่ำเสมอและทำประตูได้มากมาย เหมือนกับบรรดาผู้เล่นที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกทั้งในอดีตและปัจจุบัน ผมอยากทำประตูจากลูกตั้งเตะให้มากขึ้น เฮเว่นกล่าวกับ The Athletic คุณเห็นกาเบรียลและฟานไดรวมถึงกองหลังอย่างแม็กไกวร์ด้วย ผมอยากเป็นเหมือนพวกเขามงทำประตูในกรอบเขตโทษ ผมคิดว่านั่นเป็นข้อดีเสมอสำหรับกองหลัง มันเป็นเรื่องของจิตใจมากกว่า คุณจะต้องเชื่อว่าคุณจะทำประตูได้ขณะเดียวกันเฮเว่นพูดถึงดาเรนเฟชเชอร์โค้ชของทีมรวมถึงแม็กไกวร์ว่ามีอิทธิพลอย่างมากว่าดาเรนเฟชเชอร์ช่วยผมอย่างมากในการซ้อมและการแข่งขัน วันแรกที่ผมมาที่แคริงตันเขาเข้ามาคุยกับผม ผมคิดว่าเขาคอยช่วยผู้เล่นอายุน้อย เช่นเดียวกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ด้วยก่อนเกมผมและแฮร์รี่จะคุยเรื่องแท็กติกเยอะมาก สำหรับเซนเตอร์ที่ทำประตูมากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษคือจอห์นเทอร์รี่ตำนานของเชลซีที่ทำไป 41 ประตูจากการลงสนาม 492 เกม เดโก้ไม่เห็นด้วยกับการเซ็นแรดฟอร์ด บาร์เซโลนาวางแผนเซ็นสัญญากับมาคัสแรดฟอร์ดแต่ไม่รับการสนับสนุนจากอันเดอร์ซอน เดโก้ผู้อำนวยการกีฬาของทัพอาซูกรานา คาเบียมิเกลผู้สื่อข่าวของเดียโลอาสรายงานเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าอันเดอร์ซอนเดโก้ผู้อำนวยการกีฬาของบาร์เซโลนาคัดค้านสโมสรในการพยายามเซ็นสัญญากับมาคัสแรดฟอร์ดกองหน้าชาวอังกฤษของแมนยูไนเต็ดบาร์เซโลนายังคงมองหากำลังเสริมแนวรุกฝั่งซ้ายหลังถูกนิโก้วิลเลียมหักอกเป็นซัมเมอร์ที่ 2 ติดต่อกัน ซึ่งทีมอาซูกรานาเบนเป้าหมายหาลุยดิอาสแต่คงเป็นเรื่องยากสำหรับการดึงแข้งทีมชาติโคลอมเบียมาจากลิเวอร์พูลด้วยเหตุนี้แรดฟอร์ดจึงตกเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆเนื่องจากการดึงแนวรุกวัย 27 ปี มาจากแมนยูไนเต็ดง่ายกว่า เพราะนักเตะต้องการย้ายออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดอีกทั้งทีมปีศาจแดงไม่ขัดขวางการย้ายสังกัดอีกด้วย อย่างไรก็ตามเดโก้ไม่เห็นด้วยสำหรับการเซ็นสัญญากับแรดฟอร์ดเนื่องจากผู้อำนวยการกีฬาชาวโปรตุเกสไม่เชื่อว่าแข้งวัย 27 ปี จะเข้ามาช่วยยกระดับเกมรุกของทัพอาซูกรานาอีกทั้งเดโก้ยังโฟกัสไปที่การทำงานเพื่อสร้างรายได้ และเพิ่มพื้นที่ในเพดานเงินเดือนด้วย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ